หากันลั่นนะครับบอกให้เดินเบียดชนอย่างเดียวมีหมัดนำไปก่อนโดนหมัดนี่ทำท่าไม่ดีนะครับโอ้โคงเคงอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
มาถูกทรงเลยนะครับออกมายกนี้แก่นนครครับ พยายามจะอุ้ยงหมัดเป็นการใหญ่แต่ว่าเพชรอ่าวไทยก็ไม่สนและชนอย่างเดียวเอาอย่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 าลอยหน้าลอยตาสิอย่าลอยหน้าลอยตาเมาเมาเอาขวาไหนยัดยัดได้ไหมมาดูครับโดนโดนหมัดโดนศอกเสียวไปเสียวมาเลยครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โหนี่ครับปากของดีครับของดีโปรโมเตอร์โบสโอ้โหนี่ครับอุ้ยรองคู่เอกโอ้โหเอาติดเข้าไปแก่นนครโอ้แต่ดูครับเพชรอ่าวไทยมาบวกแรกบวกสู้เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนหล่นลงไปให้กรรมการนับครับ
โอ้โหคู่นี้นี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่เลือดมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้เพชรอ่าวไทยหน้านี้เลือดไหลเป็นทางแล้วนะครับดูว่าแก่นนครก็พยายามจะเบียดต่อยหมัดปล้ำในมั่นใจในสภาพร่างกายนะครับแล้วก็เดินชนตลอดดูว่าเพชรอ่าวไทยจะแก้อย่างไรนะครับสูงยาว เริ่มจะเดินขยับเข้าหาไม่กลัวหมัดแล้วด้วยนะครับโอ้โหดูครับแลกกันทั้งแข้งทั้งเข่าแล้วตอนนี้มาดูกันที่วงในไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
วัดกันเลยนะครับแก่นนคร